มีบัตรพนักงานแล้ว พี่พายุน้องแอบิเกลทำงานอย่างหนัก เป็นอีกหนึ่งลูกซุปตาที่ใครเห็นก็รักและเอ็นดูค่ะสำหรับน้องแอบิเกลหรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่าน้องเกล ลูกสาวของซุปตาชมพู่อารยาที่ด้วยความน่ารักไร้เดียงสาก็ทำให้น้องเกลมีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม มากมายเลยล่ะค่ะ ยิ่งครอบครัวมีกิจกรรมให้น้องเกลได้สนุกในทุกๆวัน ก็ยิ่งทำให้มีพี่ๆชาวเน็ตเข้ามาเป็นแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะอยากจะดูความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเกล ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการเผยคลิปขณะที่ทีมงานร่วมกันฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งปีล่วงหน้าให้กับน้องแอบิเกลค่ะ ด้วยการยกเค้กวันเกิดสีชมพูสดใส ในขณะที่แม่ชมและพี่ๆในสตูดิโอก็ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday น้องเกลก็มีการแลบลิ้นเลียริมฝีปาก บ่งบอกว่าอยากจะกินเค้กสุดๆค่ะ จนถึงกับโดนแซวว่าหนูหิวใช่ไหมลูก จ้องเค้กตาไม่กระพริบเลย และล่าสุดหลังจากที่น้องแอบิเกลและน้องพายุได้มาฝึกงานอย่างหนักที่บริษัทโพลีพลัส วันนี้น้องก็ได้บัตรเดบิวต์เป็นพนักงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเด็กๆกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ